สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อว่าค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
มาสร้างภาษาใต้วันละคำ
อันนี้บ้านเราเรียกว่าอะไรคะ
หก
เรียกว่าอะไรนะคะ
หก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อว่าค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาทำภาษาใต้วันละคำ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
คม
ถือหน่อยค่ะ คำว่าอะไรนะคะ
คมสวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
มาภาษาใต้เป็นละคำ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ว้า
คำว่าอะไรนะคะ
ว้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เราภาษาใต้เป็นคำ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
เกลือ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ มาทำภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ทุ่ง ทุ่ง สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าค่ะ มาทำภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ช่าม สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
เคย สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
งานนะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
และคูด สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้เป็นคำค่ะ วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้เป็นคำค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
และเขียน และเขียน สวัสดีค่ะ หนูชื่อยีบาค่ะเสนอภาษาใต้มาค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
กุ๊บ สวัสดีค่ะ หนูชื่อยีบาค่ะ เสนอภาษาใต้มาค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ชีฟ้า สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะ เสนอภาษาใต้ค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
พี่ค่ะ สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าค่ะเสนอภาษาใต้ค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
กุ้ง สวัสดีค่ะหนูชื่อว่าค่ะเสนอภาษาใต้แล้วค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
แมงมี สวัสดีค่ะ หนูชื่อว่าค่ะเสนอภาษาใต้แล้วค่ะ
วันนี้เสนอคำว่าอะไรคะ
ว่าก็ จี